สวัสดีทุกคนนะครับผม วันนี้เที่ยวไปหลงไปครับ วันนี้มาลุยป่าไผ่ มันมากับเซียนครับ วันนี้เซียนตึงชี้เป้าหมายนะครับ
ครับผมเดี๋ยวรอสักพักหนึ่งครับผม
อยู่ไหนไอ้ตึง
ไหนอาจารย์ครับพี่
เป้าหมาย
เนี่ย
โอ้ อันนี้เซียนชี้เป้าหมายให้แล้วนะครับ เข้าไปมาถึง วันนี้เที่ยวไปหลงไปนะครับ วันนี้มาอยู่บนยอดไผ่ครับผม วันนี้ทำไมนายพรานครับเนี่ย เซียนตึง เป้าหมายครับ
โอ้
นายพรานเล่นของครับ คนท้องอย่าลองนะครับ คนมีของอย่าทัก นี่ พรานครับเซียนตึงครับผม โอ้โห
ห่าง
กลางวันแสกๆครับ
โอ้โห
โอม นะโมพุทธายะ มึงไม่เล่นกู กูก็จะเล่นมึง โอ้โห วันนี้มาครับเซียนครับ เอาละไอ้ถึง
เอาละครับ
ครับ เดี๋ยวมันจะเมนควันไปแล้ว เอาละ ควันพอให้พอดีแล้วมอกท้าทายให้แล้ว อ่ะ มากับเซียนนะครับ ต้องห่วงครับเซียนตึง แม่ตัดแต่งแล้วครับ
สะ
ใจเย็นมากครับ ผ่านเขา แคบปอด
โทษ
ทุกท่าน สดๆครับ
โอ้หัวน้ำหวานเต็มแล้วครับ
ปอดท่อ
ไป เจอกันตั้งลุ่มครับผม
อุดมสมบูรณ์ครับ วันนี้เราอยู่บนยอดไผ่ครับ ขยับลงหน้าหน่อยไม้มันบังให้ ขยับให้ อันนั้นหอมดี
มาดโดนจะกลับละ
สดๆนะครับท่านนี่
แตกห้อง ไป
นายพรานล่าไม้ด่าง งานนี้หอยซักมาเคียวนะครับ นี่ฝีมือล้วนๆครับดู นิ่งขนาดเส้นถึงเนี่ย
ดับไฟละ ดับไฟ มันแบ่งหางน้ำบานเต็มนี่
ทด
น้ำหวานเต็มเลยครับ
เด็ดเด็ด
โอเคไหม
เพิ่มพลัง